สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวภู ชาแนลนะฮะ วันนี้เราก็จะทำเมนูนะครับ เมนูที่ตอนนี้ก็คือหิวข้าวมากๆ เลยนะฮะ FC ก็มาแกงเห็ดกันนะครับ FC เห็ดที่เอามาปลูกนะฮะ เอามาเพาะเห็ดแล้วนะฮะ FC เกิดแล้วนะฮะ ก็จะเอามาทำกินนะครับเนาะ ก็กินเรื่อยๆ จนเช้า รอบเช้ารอบเย็นนะครับ FC โอเค Let's go นะครับ ไปดูกันนะครับ FC
แม่ของผมก็นึ่งข้าวนะฮะ นึ่งข้าวสายข้าวเสร็จแล้ว ข้าวร้อนๆ พร้อมเสิร์ฟนะครับผม เตรียมครกนะครับ เพื่อที่จะตำพริกนะครับผม อันดับแรกก็ตำพริกนะครับผม ต่อไปก็เสร็จแล้วก็ตักพริกใส่หม้อนะฮะ เพื่อที่จะเตรียมต้มนะครับผม นะฮะ แกงนะครับ พูดผิดนะฮะ มีต่อปลาร้านะครับผม น้ำปลาร้า น้ำปลาแล้วก็ผงชูรส แล้วก็ตั้งหม้อขึ้นนะครับผม
ก็เอาเห็ดลงแล้วนะฮะ FC นะครับ ตอนนี้คือแกงเห็ดนะฮะ
แม่ผมก็จะตำแตงต่อไปนะฮะ เมนูต่อไปก็คือตำแตงนะครับ เริ่มแรกก็ใส่ปลาร้า แล้วก็ตำ แล้วก็ใส่ผงชูรสนะครับผม แม่ผมก็บอกว่าถ่ายแม่เหรอ อายนะเนี่ยนะครับ ก็ถ่ายนิดนึงเนาะนะครับ แล้วก็แม่ผมก็เอาอุปกรณ์นะครับ หาช้อนนะครับ เตรียมเพื่อจะกินข้าวเนาะ สำหรับเย็นนี้นะครับ FC แล้วก็ตำ มาตำ ตำ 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 เสร็จเรียบร้อยก็ตำนะฮะ คนให้เข้ากันนะครับ ตั้งใจตำมากนะครับ ออกมาก็น่าจะอร่อยนะ แม่ทำนะครับ FC แล้วก็ชิมนะครับผม แซ่บบ่นะครับ แซ่บ แซ่บแล้วนะครับผม
ว้าว
FC ครับ มาทานข้าวด้วยกันนะครับ แจ่มแจ่ม จีจากคุณขนม ร้อนไหม เอาลองดู
กินเถอะกินเถอะทันฉีดยาอยู่ โอ้น้ำอยู่บนพี่บนแดงนะบอก เปิดน้ำไว้ เปิดมันไว้แล้ววะ
นี่ปลาร้าดองนะ FC ดูดิ แจ่วปลาร้า เป็นตอนเป็นตอน สุดยอด อากาศร้อนร้อนเลย FC เปิดพัดลมปั๊บ ไม่ได้เป่า
โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กับช่องบ่าวภู ชาแนลด้วยนะครับ เจอกัน EP หน้านะครับผม
ไปเลยครับ ครับ